บ่นั่นแต่จะที่แรกหางเครื่องแต่จะที่แรกนะเพิ่นเฮ็ด
ตบมือแปะแปะแล้วหมุนหมุนไว้ลูกคางปุ่นตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะเว้
เออ เฮ็ดรอบแรก อุ้ยน่ะฮัลโหล
ยจ้า
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะมื้อนี้อยู่กับช่องนุชซี่ ชาแนลนะคะ พี่น้องมื้อนี้เป็นวันที่ วันที่สิบนะคะ วันที่สิบสิงหาคมนะคะมื้อนี้บอสมีนัดถ่ายโฆษณานะคะถ่ายรีวิวสินค้าโฆษณาของตะวันนะคะ บอสโทรบอกนุ่นเมื่อคืนนี้ประมาณช่วงดึกๆสี่ทุ่มห้าทุ่มนี่ละว่านุชซี่มื้อมีถ่ายโฆษณาตะวันมีอ่า ถ่ายโฆษณารีวิวสินค้าเด้อเพิ่นว่าว่าซั่นคือจะมีตัวเล็กตัวเล็กนุชแล้วก็น้องเอ็มนะคะ น้องเอ็มใหญ่นะคะว่าบอสก็เลยบอกบอกไว้เมื่อคืนนี้แล้วก็ส่งบรีฟมาตอนตีสี่นะคะบอสนัดหาโมงเช้าของมื้อนี้นะคะ ตอนนี้นุชแต่งตัวแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวเล็กเพิ่นก็แต่งตัวแล้วแล้วพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นออกไปถ่ายงานให้ตา นะคะ ตอนนี้ก็รอบอสอ่าพร้อมนะคะ บอสบอกว่าอ่ารอสินค้ามาก่อนนิดนึงนะคะ รอตะวันมาว่าซั่น ก็ตอนนี้ก็รอบอสอยู่นะคะ เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปข้างบนอยู่พี่น้อง ขึ้นไปหาบอสนะคะ ว่าจะถ่ายอะไรยังไงตรงไหนนะคะ พี่น้องอย่าเพิ่งท่วงผมหนูนุตัดผม <laughs> นุตัดผมหนามาไหมแหมอาจจะดื้อๆจักหน่อยนะคะ อาจจะดื้อๆเล็กน้อยถึงปานกลางนะ ก็คอนเทนต์วันนี้ก็จะเป็นประมาณถ่ายโฆษณากับบอสนะคะ ว่าจะเป็นยังไงจะหาแค่ไหน จะม่วนปานใดพี่น้องในในเวลาถ่ายอ่างานกับบอสนะคะ พี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ กะสิมีหลายคนนะคะ คือกับสิมีตุ้ยตุ้ยน่าจะเป็นคนไทยนะคะก็สิมีเอ็มมีนุชจังซี่นะคะ ก็จะพร้อมด้วยด้วยความเฮฮาปาร์ตี้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวสิพาไปชมนะคะ พี่น้องว่าเฮาไทยโฆษณารีวิว อ่าสินค้าแต่ละอย่างนี่สิเป็นแนวใดประมาณใดนะคะ พี่น้อง โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิขึ้นไปหาบอสกันนะคะ
มันจ้า
ใช่ค่ะ ตบมือหน่อยตบมือแปะแปะเร็วๆเมื่อกี้นี่
มีโบไหมเนี่ย
เปลี่ยนชุดที่สองแล้วมื้อนี้นะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งจ้าแป๊บหนึ่งจ้า
ป้าอูเพิ่นแต่งตัวให้นะคะ
หนูจะยากนิดนึงนะคะกับการแต่งตัว
ทุกมื้อนี้พี่เอบอกว่าแต่งตัวเอาอันอันใส่ชุดให้ผู้เดียวบ่ได้แล้วต้องสองคน
แต่งยากจ้า เอาเสร็จแล้วจ้า
นี่ชุดที่สองเลยนี่
อีหยังหนู
ชุดที่สองเลยนะคะ
เอานอนกับบ่นอน
จ้าเอ
ไปเองเลยไป
จ้าเอ
เคาะเลยเคาะเคาะ
นาริตะ
ปิดแล้วเอาย่าไปเปิด
เอาเอานี่นี่นี่ เอารูปบันรูป
ไอ้ปะอูเพิ่นมาเมื่อกี้นี่
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเพิ่นเต้นเลิศอยู่เด้อเต้นเต้นเลิศอยู่เลย
เอ้ย บ่ฮันกล้าเปิดเมืองเจ้าของอยู่
<laughs>
เอารูปรูปไป
นาริตะ นาริตะ
ยายพี่กับมึงวะ
เบิ่งเนาะเบิ่งน้ำอันโนดเปิดแม่เบิ่งแนว
โอ้เพิ่นได้เพิ่นได้เบิ่งอยู่
มาเต้นเป็นอันมวยหญิงสร้างหมูดาวกักโตแล้ว
มีแต่ผู้หุ่นงามๆเด้อ มีแต่ผู้หุ่นสูงๆตัว
แล้วแล้วอันกักตัวแล้วก็สิได้มาซ้อมให้น้องกัน
ให้นุชซี่แล้วเป็นคนซ้อมให้
โอ้ยนุ่นว่าสิซ่อมเป๋นุ่นบ่เป็นแล้วนะ
นุชซี่ก็ต่างออกกำลังกาย
ข้าวอันพวกตัวเต้น
นาริตะ
ส่งเก่าเขาเจ้า
ส่งเก่า
นาริตะ เอาเอาเอา
เออ
หนูชอบสีชมพูบ่นี่มื้อเช้าสุกกับสีชมพู
กับฟื้นฟูความเก่าความหลังไว้ก็ยังว่า
<laughs> เอาเอาเอา นาริตะ
เต้นแต่
หันไปหาหน้านุชหน่อยอะ
หันหันหน้ามาสวยๆหน่อยค่ะ
เต้นแต่หางที่แรก
ยิ้มหวานหน่อยค่ะ ยิ้มหวานยังไง ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
หมอลำแต่แต่ที่แรกหางเครื่องแต่แต่ที่แรกนะเฮ็ด
ตบมือแปะแปะแล้วหมุนหมุนไว้ลูกคางผุนตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะเว้
เออ เฮ็ดรอบแรก อุ้ยน่ะฮัลโหล
ยทุจ้า
ฮัลโหล
ทุจ้าวันนี้ทุจ้า
ฮัลโหลเลย
ฮัลโหล ฮัลโหล นาริตะเหรอคะ ฮัลโหลก่อน
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหลเร็วๆ
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลทำไง ฮัลโหล อันนี้สวัสดีจ้า
โอ้จ้า
นี่สวัสดี
จุ๊บพร้อมลูกบายจุ๊บ
สวัสดีจ้า
เปลี่ยนชุดเฉยๆค่ะ
บายจุ๊บ
จะ
บายจุ๊บพร้อม
ว่าไปไหนแม่คุณ บอสแต่งตัวแต่งตัวเสร็จแล้วนะ
โอ้ยนุช
บอสนัดนู่นหาโมงเช้า
สิได้เปลี่ยนชุด บ่มี product เอื้อยเข้าใจว่าเขาส่ง product ให้ตุ้ยแล้วที่แรกน่ะ
ก็เลยเอ็นเอ็นทา product
สิได้เปลี่ยนชุดซะกันดอก
ชุดเขียว บอสว่าชุดบอสนัดถ่ายโฆษณาห้าโมงเช้านะ แต่ product เพิ่งมาหอด
มาไม่ถูกด้วย
<laughs>
สรุปคือไม่ได้
นาริตะตะเอ ตะเออะถึงถึงโตะ
ปานนี้เขาหอนมุมแล้วเนาะ
อะถึงถึงโตะอะถึงถึงโตะตบมือแปะแปะ
เข้าไปมุมบอสสันนะ
ตบมือแปะแปะเร็วตบมือ
ธนาคารคนเยอะเยอะ
อะถึงถึงโตะฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ธนาคารคนหลายหลาย
สวัสดีค่ะ สวัสดียังไงคะ สวัสดีหน่อย
โอ้
เอาเอาเอาเมื่อจากนอนแล้วบ่นี่
สวัสดีจ้าลูก
อีหลานอนแล้วบ่ลูก
เอาฮัลโหล
ยังจ้า
ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลมันถือคือคือดอกอันนั้นถืออันนั้น
คุณน่ะ
อันโทรศัพท์อันมื้อนั้น
ฮัลโหลค่ะ
ที่ไอ้ทายลงอ่ะ
ฮัลโหลค่ะนะลูก
คือเป่าบัดนี้หวาย ไม่เอานะคะ ตัวมือไป ผุ่นตัวมือเปะๆสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะฮัลโหล
ฮัลโหล
วันนี้ทั้งสวัสดีทั้งฮัลโหลวันนี้เดี๋ยวนี้วันนี้
จ้า
อุ่นจ้าอุ่นจ้าเว้ย
ไปตาหักกันเนาะ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะฮัลโหลฮัลโหลเร็วๆฮัลโหลฮัลโหล
เอ้า เฮ็ดยังไงเขาสิได้ไปไปเบิกเงินได้ล่ะ
คุณน่ะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลหน่อยเร็ว
ตายมากแล้วหันน่ะอยู่ธนาคารคนเป็นร้อย
ฮัลโหลหน่อยเร็ว นาริตะ
เลยบ่ได้แวะเบิกก่อนนะ
<laughs> มาหานานุชมาหานานุชไปเป็นแล้วบ่คาดเดิมมาได้ จ้าเอฮัลโหลหน่อยเร็วฮัลโหลฮัลโหล
จ้า
เออเออเออฮัลโหลฮัลโหล ตบมือแปะแปะเร็วตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะเอาเอาเพื่อให้บัดนี้เอาเอาเอา
เออเดาว่าพันมี
มันเตียงมันใหญ่อันกว่าห้องแหม
น้องตุ้ยน้องตุ้ยตุ้ยนุ้ยชาแนลนะคะเอามื้อนี้คือหน้าบ่ขาวไปไหนมื้อนี้
สวัสดีครับ อ่ามื้อนี้บ่ได้ทาหยังเลย
บ่ ก็ว่าอยู่คือหน้าสดแท้ปกติมันทานอิหยังก่อตุ้ย
หน้าสดๆไปเลย อันใด
ใช้แป้งนั่นแป้งพับนาริตะ
เบอร์สามนี่
เบอร์สามแม่นบ่อุ๊ยเอื้อยก็ใช้เบอร์สามเด้อตุ้ย
อืม มันยังพอดีผมว่า
เอื้อยเอื้อยนางเอื้อยก็ใช้เบอร์สามเด้ออีหลีบ่บอดเลิศนวลพอดีนวลพอดีแหมอันนี้ตั้งกล้องน้องตุ้ยตั้งกล้องนะคะเพราะว่าเราจะถ่ายโฆษณาตะวันนะคะ
มีผาบ่ มีผาบ่
ฮะ
มีผาบ่
พายัง
สิเซ็ตกล้อง
ห่วย
เอ้ยไปถามสั่งจังไหนสั่งก็
เธอเธอสิจิตจัดแท้เอาผู้ใดคือหัวอันเขาเอาโอ้ผมใหม่เนาะหนูบอกหยอกซื้อขำๆลูก
บ่เข้าใจว่าเซ็ตกล้องวะ
เสร็จกล่องเออนั่นล่ะ
เซ็ตกล้องแม่งแบบเตรียมกล้อง
โอ้ยจ้าหมุกมาก
ให้คำอยู่บอก
หัวให้แน่นั่น
เบิร์ดได้ละครับ
ตีมมีสีขาวเนาะ
เอา
สีขาวของบอดสีเขียวพอดีเลยมีครบทุกสีตอนแรกเกือบบ่ได้ถ่ายเพราะว่า product เขาบ่มี
อันนี้เขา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 ถ่ายช่วงหัวหน่อยก่อน
อันเนี้ยแต่ช่วงหัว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 อันอันนี้บ่หัวเรื่องมันบ่
เอาแสดงว่าฉันบ่ได้ทาที่สั่น
เอ้ย ยัง
นั่นไปนอนต่อ
เอาบอสบอกให้ขึ้นมาบอสบอกให้มาทุกคนได้หนู
อุตส่าห์ว่าจะไปนอนต่อ
โอเคนี่พี่น้องมีการเซตกล้องนะคะตอนนี้
ฉันทานมันต้องมีโปรดักต์
มีผาวะ
บอสกำลังหนีบผมอยู่พี่น้องฮู้จักเข้ามาหนีบผมบ่
มีผาบ่เจ็บ
<laughs> วันแล้วหลีดผมอยู่นะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศต่อไปเลยจ้า
หึ ฮะ หน้าจอไหน
แค่เดิมล่าสุดพี่น้องเมื่อโพฮอดบ้านแม่ยุ้ยอยู่ออฟฟิศนะคะเพราะว่าล่าสุดไปถ่ายงานน้ำบอสได้แค่ตอนเริ่มต้นเรื่องนะคะเพราะว่า product สินค้านั่นอันบ่มีนะคะเพราะว่าหาซื้อแถวแถวแถบอำเภอแถวในร้านค้าร้านนั้นเซเว่นอหย่างก็บ่มีพี่น้องต้องไปซื้ออยู่แมคโครเท่านั้นอยู่ยโสนะคะก็เลยบ่ได้ถ่ายบ่ได้ว่าบ่ได้ถ่ายดอกได้ถ่ายอยู่นะคะแต่ว่าถ่ายยังไม่เสร็จนะคะก็เลยได้ก็เลยได้เลื่อนไปบอสก็เลยเลื่อนถ่ายไปอีกนะคะก็เลยจากเลื่อนถ่ายแล้วหนูก็เลยมาบ้านแม่ยุ้ยนี่เบิ่งแน่บู๊ยเพิ่นอยู่เบิดครอบครัวเลยพี่น้องเลย
เมายากว่าหน้าสิบสองพี่น้องเอ้ยกำลังสีรอไปโปวดตาอยู่
กำลังเถียงกันเด็กๆมาน้องแม็กน้องมากเล่นเกมแล้วก็เถียงกันอยู่นี่ไม่อยู่ว่าสิพาไปกินนั่นกับแม่
พากันไปกินหมากไม้วิเศษ
มาว่าพิเศษ
อยู่ในป่าดงดิบ
สิรอเขาเด็กหน่อยไปโผล่ได้เจ้า
รอไปโหดคือนั่งสิบสอง
บ่อันไอ้นั่นว่าสั่นเกือบตัวหอดพี่อ้ายมึงเอาว่าสั่นแล้วกำลังตั้งใจฟังนะพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง
สติ๊กเกอร์ก็มีสนะ
อันมื้อเช้าแม่ยุ้ยเพิ่นนั่นอ่าไลฟ์สดอ่า
มันสิมาตัวน้อยๆมันอีหยัง
โปรโมชั่นนะคะ
อีหยัง
อันก็เลยเพิ่นก็เลยพากันรับออเดอร์ ตัวเล็กก็รับออเดอร์ซอยกับเหย้านะคะแต่ว่าเหย้าบ่เคยเหย้าเนาะเพราะว่าหน้าเราสด
สวัสดีค่ะ โอ้บ่มีอัน
หน้าสดอีหลี
บ่มีเวลาแต่งก่อนน่ะแพ็คของแล้วก็อาบน้ำมากินข้าวต่อเลย
โอ้ยน้องกี้
สวัสดี
สวัสดีหน่อยค่ะ อือขี้ดื้อขี้ดื้อว่าซั่น
หากูสิพอ
เพิ่นว่าเฮ้ยจะปาเด้อล่ะมากผู้นี้ผู้นี้เพิ่นว่า
สวัสดีค่ะหรือยัง
อือล่าสุดสิเห็นลูกลูกไผ่หรือลูกเขยเนาะไอ้เหย้าเนาะ
มักไอตัวเล็กมักไอตัวเล็กจังใดสิแย่งกันก็ไอ้นูดบอกไอ้นูดก็กินเหล้าเมาตายเท่านั้นละเว้ยเป็นมักผู้สาวไอ้นูด
เอ้า
โอ้ยสิไปผูกคอตายใต้ต้นบักพริกแล้ว
เพิ่นว่าซั่นอย่าบอกเด้ออย่าบอกไอ้ตัวเล็กเด้อว่าซั่นหลานมักไอ้ตัวเล็กเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าเว้อตะกี้เพิ่นมักไอ้นนท์ใน TikTok
มามาไปอันนั้นมันรวม
อืมซุมื้อซะมักแล้วยิ้ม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 พี่น้องอ่าคือเด็กๆนะคะเพิ่นมักเบิ่ง
มามาไปอันนั้นมันรวม
TikTok เนาะอันนี้ความสุขก็สิเบิ่ง YouTube เบิ่งอิหยังจังซี่นะพี่น้องแต่พอเพิ่นหล่อๆเพิ่นก็มักแหล้ว โอเคค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ไม่มีอะไรก็คอนเทนต์วันนี้ก็ถ่ายโฆษณากับบอสแต่ว่าไม่เสร็จนะคะ <laughs> ก็คือบอสเพิ่นเลยเลื่อนถ่ายนะคะ ก็โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแต่สิมาถ่ายคลิปให้แม่ยุ้ยต่อนะคะถ่ายคลิปงานให้แม่ยุ้ยต่อนะคะมื้อนี้ก็พ่อสนิทก่อนพี่น้องเดี๋ยวมื้อหน้าถ่ายคลิปให้เบิ่งใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะพี่น้อง รักหน่อยๆแต่นะคะด้วยด่วนนะจ๊ะโอเคไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
หากโดนมาได้มันเปลือง